จ๊ะแจ็คก่อคดีหวานรักต่างวัยเปิดใจแหวนคู่แทนคำสัญญานาทีนี้ใครแซ่บเท่าสาวคนนี้ไม่มีอีกแล้วรักก็รุ่งงานก็เลิศสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งเซ็กซี่จ๊ะอาสยามหรือหน่งพนีมหาไทยเจ้าของซิงเกิล สวยวนไปขจัดชุดใหญ่ไฟกะพริบตั้งแต่หน้าผมชุดยันท่าเต้นซึ่งนอกจากผลงานเพลงที่ปังกว่าทุกครั้งเรื่องของหัวใจของสาวจะกับหนุ่มรุ่นพี่แจ็คธนพลอาสยามสวีทหวานไม่กลัวน้ำตาลขาดตลาดเปิดตัวหวานตั้งแต่เริ่มคบกันแบบสวยๆถึงแม้ว่าอายุจะห่างกันถึงสิบห้าปีแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรครักต่างวัยล่าสุดยังโชว์แหวนคู่ตอกย้ำความหวานให้อิจฉากันไปอีกคู่รักเจเจเปิดใจพิเศษกับงานนี้บอกเลย คนโสดอิจฉาหนักมากตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันถึงตอนนี้กี่เดือนแล้วและมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าจะคบกันได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนคือช่วงแรกๆที่คบกันก็มีปัญหาบ้างอย่างเรื่องน้อยใจเรื่องหึงด้วยความที่พี่เขาอายุมากกว่าเราแล้วจะก็ยังติดเล่นคือจะมีนิสัยเป็นคนขี้เล่นคุยกับใครก็จะถึงเนื้อถึงตัวอย่างเวลาเจอพี่ๆในค่ายก็จะทักทายแบบกอดคอกันแต่เดี๋ยวนี้เจอกันก็จะแค่ยกมือสวัสดีเฉยๆหัวเราะเหมือนเริ่มเว้นระยะเพราะเราก็ต้องให้เกียรติกันมากขึ้นแรกๆพี่แจ็คเขามองว่าหนูเล่นเกินไปแต่ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้วค่ะแล้วจะเคยหึงแจ็คบ้างไหมแจ็คเขาหึงผมไม่ได้เลยเพราะผมไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นอย่างที่ผ่านมามีข่าวว่าผมเจ้าชู้แต่ผมก็ไม่เคยจะแก้ตัวหรือพูดอะไรผมอยากให้น้องเขาเห็นตัวตนของเราจริงๆด้วยตัวเองมากกว่าจ๊ะ ในขณะที่มีหลายคนบอกว่าพี่แจ็คเป็นแบบนี้นี้แต่พอมาคบจริงๆก็ยังไม่มีและก็ไม่เคยถามว่าเป็นอย่างที่คนอื่นพูดไหมเพราะถามไปคงไม่มีใครมายอมรับว่าพี่เจ้าชู้เหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราถามไป จะได้คำตอบยังไงกลับมาเลยเลือกที่จะไม่ถามดีกว่าเราดูเองดีกว่าเวลางอนใครเป็นคนง้อใครก่อนและมีวิธีงอยังไงจะคือที่ผ่านมาเราก็ยังเด็กสำหรับความรักนิสัยเราเป็นคนที่เอาชนะมากๆแต่ก่อนคิดว่าเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองเลยคิดว่าไม่ต้องการให้ความรักมาเป็นทุกอย่างในชีวิตเพราะฉะนั้นเวลาที่มีใครเข้ามาในชีวิตเราเขาต้องไม่เป็นส่วนที่ทำให้เราหนักใจไม่ทำให้เราเบื่อหน่าย ไม่ได้ต้องการแฟนที่รวยแต่อยากอยู่กับคนที่เราสบายใจมากกว่าแต่พอมาคบกับพี่แจ็คซึ่งพี่เขาจะยอมจะมากส่วนเวลาที่จะงอนก็จะไม่รับสายโทรศัพท์เลยลบ เฟซบุ๊ก บล็อกไลน์ลบทุกอย่างอย่างเรื่องวันครบรอบแต่ละเดือนเราจะรู้สึกว่ามันพิเศษแต่พี่เขาจะคิดว่ามันก็แค่วันครบรอบแค่นั้นแจ็คส่วนใหญ่จะเป็นน้องเขางอนผมมากกว่าส่วนผมก็มีงอนบ้างเหมือนกันแต่น้องเขาไม่รู้อีกอย่างถ้างอนไป เดี๋ยวก็ต้องไปง้ออีกเลยคิดว่าไม่งอนดีกว่างอนไปก็แพ้กับจะนี่งอนได้ทุกเรื่องเวลาจะงอนผมจะไม่โทรตื้อแต่ผมจะใช้วิธีไปอยู่หน้าบ้านเขาเลยยืนเคาะประตูอยู่หน้าบ้านถ้าไม่เปิดประตูเดี๋ยวปีนเข้าบ้านหัวเราะอย่างเรื่องวันครบรอบที่ผมบอกว่าก็แค่แค่เพราะว่าเราต้องอยู่กันไปตลอดชีวิตไม่ได้อยู่กันแค่เดือนเดียวอมยิ้มจะนับทำไมทุกเดือนเดือนอายุห่างกันมากมีวิธีปรับตัวเข้าหากันยังไงจ๊ะน่าจะเป็นเราที่ต้องปรับตัวเพราะจะเป็นคนที่มีเหตุผลน้อยอยู่แล้วด้วยความที่เรานิสัยเป็นคนที่ขึ้นสุดมากไม่ใช่แค่กับแฟนแต่เป็นกับทุกคนเวลาเรารักใครเราให้เต็มที่เวลาดีก็ดีดี เวลาอารมณ์ร้อนก็ร้อนสุดๆเอาแต่ใจแต่จะไม่บอกว่าเรานิสัยยังไงจะให้เขาเห็นเองคนที่เข้ามาหาเราต้องตามใจเราโดยเฉพาะกับแฟนเราจะไม่มีเหตุผลเลยคือทุกอย่างฉันต้องเป็นที่หนึ่งต้องยิ่งใหญ่ คือเราจะยอมกับคนอื่นพอกับแฟนเราจะไม่ยอมแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องเป็นผู้นำเราด้วยบางเรื่องให้เขาตัดสินใจแทนเลยแต่ถ้าเขาหันมาถามเราก็ต้องเป็นตามความคิดเราแจ็คส่วนการปรับนิสัย ผมก็ต้องใจเย็นขึ้นเพราะน้องเขาใจร้อนเราจะไปห้ามทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ต้องดูเป็นเรื่องๆไปเพราะนิสัยเขาเป็นคนที่ทำอะไรจะสวนทางกับสิ่งที่บอกถ้าเราห้ามจะจะทำเหมือนยิ่งห้ามยิ่งยุเราก็จะปล่อยให้เขาไปเจอเองให้คิดเองแต่อะไรที่อันตรายมากก็ต้องคุยอย่างการไว้ใจคนเราอย่างไม่ถึงไม่รู้ว่าเขาคิดกับเราแบบที่แสดงออกมาหรือเปล่าจะเขาจะเป็นคนที่ไว้ใจคนเยอะบางทีมากไปไม่จัดลำดับ take care ทุกคนที่เข้ามาเราก็จะคอยชี้ทางนิดๆให้เขาไปเช็คดูแต่ถ้าอะไรที่เล็กๆน้อยๆก็จะปล่อยให้เขาตัดสินใจเองให้เป็นประสบการณ์เพราะจะให้เขามานั่งฟังและตามทั้งหมดคงไม่ใช่แต่เขาก็รับฟัง แต่จะไปทำตามหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหัวเราะเหมือนกับเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กๆมีความเป็นผู้นำลึกๆก็มีอีโก้แต่จริงๆลึกๆจะก็ต้องการคนที่เป็นผู้นำเหมือนกันไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะมาคบกับเขานะเหมือนเราต้องดูสถานการณ์ประกอบไปด้วยจะมาให้น้องเขาตัดสินใจทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่ก็ค่อยๆปรับอย่างบางเรื่องที่ซีเรียสก็จะคุยกันดีๆว่าเราจริงจังนะอย่างเช่นเรื่องขับรถเร็วเราเป็นห่วงเขาจริงๆก็จะเคยเตือนคอยบอกครับพูดถึงแหวนคู่หน่อยจะที่ผ่านมาเราไม่เคยซื้ออะไรให้ใครเลยมีแต่ซื้อให้ครอบครัวเราเรางกเพราะเราคิดว่าทำไมต้องทำต้องให้มองว่าเป็นคนอื่นตลอดแต่กับพี่แจ็ค คือพี่เขาทำให้เราทุกอย่างจริงๆก็เลยซื้อแหวนให้เป็นของขวัญวันเกิดราคาไม่ได้แพงอะไรเป็นทองคำขาวธรรมดาสลักคำว่า เจ เจ เพื่อเป็นคำสัญญาของกันและกันค่ะแล้วแจ็คชอบไหมแจ็คหันไปมองจะชอบครับปกติผมไม่ค่อยใส่เครื่องประดับเท่าไหร่แต่ชิ้นนี้มีความหมายและน้องเขาก็ตั้งใจซื้อให้ด้วยอมยิ้มพูดถึงผลงานล่าสุดผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเห็นว่าแซ่บมากจะซิงเกิลล่าสุดเพลงสวยวนไปค่ะเป็นอีกซิงเกิลที่ออกมาเอาใจคุณแม่คุณลูกและ sister สาวประเภทสอง สาม สี่แซ่บมากขึ้นกว่าเดิมแต่กับเพลงนี้ยอมรับเลยว่าหนูมีพัฒนาการความสวยหนูมาไกลมากแบบว่าคุณหมอพามาหัวเราะหนูอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากทำตัวให้มีความสุขให้แจ่มให้เด้งเข้าไว้เดี๋ยวผู้ชายก็แวะเข้ามาเองค่ะเชื่อจะผลตอบรับตอนนี้ดีมากค่ะ